ความก็อตชอบแกล้งริชชี่ livetiktokชาริชชี่ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับความน่ารักของคู่รักสุดหวานอีกแล้วค่ะ เมื่อทั้งสองไลฟ์ขายชาริชชี่ ความพี่ก็อตชอบแกล้งริชชี่ จะเป็นยังไงเรามาติดตามชมกันค่ะ
ทำไมต้องแกล้งให้เป็นเด็กโมโหด้วยไม่เข้าใจเลย
ก็น้องหน้าแกล้งอ่ะ
ไม่น่าแกล้งซะหน่อย
หน้า
ตั้งใจแกล้งเขาให้โมโหแล้วไม่แล้วยูก็ไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาขี้งอน
เปล่าน่ามีคน
เขาไม่ได้ขี้งอนเลยแต่ยูอะชอบแกล้งเขาให้เขาโมโห
เขาบอกให้น้องเลือกคอเสื้อนะ น้องชอบแต่งตัวแบบว่าไม่ระวัง ทุกคนน้องงอนอีกแล้วอ่ะมาขายต่อเลยอ่ะเล่าสิอ่ะนี่นี่ถือนี่นะถือนี่นะคะถือนี่นะอ่าถือไว้จับไว้อ่าเปิดนี้
ปลดเสื้อเลยปลดเสื้อ
ไม่
ปลดเสื้อเลยปลดเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะถือนี่ถือนี่ถือนี่ถือทำงี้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 อ่าทำงี้ทำงี้ทำงี้โอเคแล้วอ่ะแล้วก็ขายของนะอ่ะ เน็ต
ค่ะ
โอเคไหม
เก่งมากค่ะ